มาต่อกันอีกหนึ่งวันครับสำหรับการสร้างบ้านน็อคดาวน์ EP ที่3นะครับวันนี้เป็นวันที่2นะครับหลังจากที่เมื่อวานเราได้ใส่ประตูหน้าต่างประตูหน้าบ้านเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ขาด เชื่อมโครงสร้างต่างๆที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับวันนี้ก็เลยมาเน้นเรื่องของการซอยเหล็กซะส่วนใหญ่นะครับก็ได้ยิงน็อตพื้นไปในตัวด้วยนะครับก็ตีตารางก็ยิงน็อตพื้นให้ยึดแน่นกับโครงเหล็กด้านล่างนะครับแล้วเราก็มาต่อด้วยการทำขึ้นโครงหลังคากันครับเรื่องของโครงหลังคานี้เราอาจจะไม่เก่งนะครับยังไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงก็งมกันอยู่สักพักนะครับจนได้แบบโครงหลังคาที่เราเอาคิดว่าเราง่ายที่สุดแล้วกันนะครับผมเลือกความยาวของโครงด้านหน้าออกมานะครับ60 เซนนะครับแล้วก็ด้านข้างด้านหลังเอาแค่30 เซนพอนะครับแล้วก็เริ่มเชื่อมทำให้มันยึดติดกับเมทัลชีทที่เรากำลังจะไปสั่งนะครับให้มันติดยังไงให้อยู่ครับประมาณนี้เองฮะแล้วเราก็มาถึงร้านเมทัลชีทครับวันนี้ปิดนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับวันนี้วันอาทิตย์โอ้โหเสียดายมากๆเลยฮะไม่รู้วันรู้คืนกันเลยครับไหนๆก็ไปแล้วก็เลยซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าข้างในมาด้วยครับช่วงปลั๊กพวกอะไรแค่นี้เองฮะแล้วก็แอบซื้อของเข้าบ้านมาเลยนะครับไหนๆก็ไปแล้วนะครับเพราะว่าไปก็หนทางไกลอยู่เหมือนกันครับวันนี้ก็แค่แห้วโครงหลังคาไปครับกลับมาถึงบ้านนะครับโครงหลังคาเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็พวก ซอยเหล็กต่างๆเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าถูกต้องตามหลักเกณฑ์หรือตามโครงสร้างอะไรเขาหรือเปล่าไม่ทราบนะครับนี่เราทำกันแบบไม่มีความรู้จริงๆครับอยากรู้ก็ทำกันเองไปเรื่อยๆมั่วๆกันอย่างเงี้ยครับผิดถูกในเรื่องแบบหรือโครงสร้างยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงใครมีความรู้ก็บอกกันได้นะครับว่าต้องทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับเผื่อหลังที่2อาจจะมีต่อนะครับอันนี้เป็นหลังแรกที่เราเพิ่งหัดทำกันนะครับแต่ก็ผลงานออกมา happy ครับเราก็เริ่มการทาสีครับผมอยากได้เป็นสีขาวนะฮะเริ่มจากทาโครงเหล็กด้านนอกก่อนครับสีก็ไม่พออีกแล้วนะครับก็ทาได้แค่เสาก่อนครับเพราะผมอยากจะยิงผนังแล้วครับว่าอยากจะเห็นมันเป็นยังไงนะที่เราไม่มีประสบการณ์นะครับก็เลยคำนวณผิดพลาดเยอะเลยครับเราก็มาเริ่มปูแผ่นไม้ฝาเชอร่ากันนะครับตอนนี้ไม้ฝาเชอร่าอยู่ที่3เมตรบ้านเราก็3เมตรพอดีเราเลยต้องตัดนะเพราะว่าเราเอามาเข้าขอบแล้วมัน3เมตรพอดีเป๊ะเลยมันเข้า45ไม่ได้ไม้ไม่ชนกันผมเลยตัดสินใจตัดออกนะครับเพื่อให้เห็นโครงเหล็กของเสานะฮะมันจะได้ตัดกับสีเทากับสีขาวนะครับได้เป็นสี2สีแล้วกันนะประมาณนี้นะครับเราก็เริ่มยิงแผ่นไล่ขึ้นไปนะครับก็ตามระดับขึ้นไปนะครับก็เสร็จงาน5
การครับ
โมงเย็นพอดีครับก็ถึงเวลาเลิกงานเราก็ได้แผ่นข้างหลังนะเรื่องภายในผมก็จะทาสีขาวให้หมดเลยนะครับไม่เอาสีเทาเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับก็สรุปแล้วนะครับทำโครงบ้านน็อกดาวน์วันที่2ก็ได้โครงเสร็จสมบูรณ์นะครับประตูหน้าต่างพร้อมแล้วแล้วก็พอได้ยิงฝาแผงหลังได้บ้างนะครับก็น่าจะประมาณนี้ทำโครงหลังคาไว้แล้วคราวนี้ก็รอหลังคาเมทัลชีทมายิงนะครับตอนติดตามต่อไปครับ